ตอนนี้เราทุกคนล้วนแล้วแต่มีปัญหานะคะ แต่ปัญหามากมายหลากหลาย ต่างคนต่างกรรมต่างวาระต่างการกระทำไปดูกันนะคะ คนที่หรือแม้กระทั่งคุณขาขอบคุณนะที่เข้ามาชมในคลิปเปิ้ลนะคะ ก่อนหน้านี้ คุณเคยทำอะไรเอาไว้คะ และผลของการกระทำในตอนนี้มันคืออะไรคะ ไปเลย คนที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะ ก่อนหน้านี้น่ะ คุณได้ทำเรื่องราวอะไรเอาไว้ จนคุณรู้สึกว่า ตอนนี้กูโดนแล้ว ก่อนหน้านี้คุณทำอะไรเอาไว้คะ จนรู้สึกหดหู่ถึงตอนนี้ ว้าว ใครบางคนตรงนี้นะคะ เป็นคนที่โมโหร้าย แบบโมโหร้ายมาก และเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเนี่ยนะ หุนหันพลันแล่นมาก โดยเฉพาะ ในเรื่องของการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็น กับแฟน กับเจ้านาย กับ คนที่บ้าน กับครอบครัว คุณเป็นคนที่พูดไม่ฟัง รั้งไม่อยู่ แรงเสมอ ไม่เคยแตะเบรกได้ คุณมีความรู้สึกว่าชีวิตกูไม่มีเกียร์ถอย อยากทำอะไรทำตามใจตัวเองทุกสิ่งทุกอย่าง ที่บ้านพูดที่บ้านห้ามคนรักคุณพูดไม่เคยฟังคนที่รักคุณลายล้อมด้วยตัวของคุณนะคะ ก่อนหน้านี้ สักพูดง่ายๆสักสี่เดือนที่ผ่านมา ประมาณนี้เลยนะ สักสี่เดือนที่ผ่านมา หรือไม่ก็ปีที่แล้ว นี่คือผลของการกระทำเมื่อปีที่แล้วนะ คุณเป็นคนที่หนึ่งเลย ชอบคิดมากชอบระแวงชอบสงสัย คนที่รักมักจะชังเขา ส่วนใครพูดดีปากหวานเขาดีว่ะ และแล้วคุณก็เจอเสียเองสำหรับคนที่ปากหวาน แต่ไม่จริงใจ ดังนั้น สิ่งที่คุณได้โดนกระทำตอนนี้ก็คือ ทุกอย่างแม่งพัง ชีวิตพังเลยนะ คือแบบพังไปเลย แล้วตอนนี้คุณก็คือวนวนวนแต่เรื่องเก่า มันคืออาการย้ำคิดย้ำทำคุณก็เลยเติมพลังเกี่ยวกับความรักความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างที่คนอื่นเคยให้มาแต่กูเคยมองข้ามไป คุณก็เลยมีแต่ความเครียดและซึมเศร้า คุณก็วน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  แต่หาทางออกไม่ได้ค่ะ ได้แต่คิด ได้แต่ฝัน ถึงสิ่งที่ เอ๊ะ เราพอจะมีดีไหมเนาะที่จะมีคนรักเราหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือคนที่เคยอยู่เคียงข้างคุณกลับมาเหมือนเดิม กลับมาได้ไหม คุณคิดอย่างนี้ตลอดเวลา บางท่านนะคะ พยายามตื้อพยายามไปสมานฉันท์นะคะ กับครอบครัวกับคนรัก โดยเฉพาะ ภรรยาแฟน มนุษย์แม่ทั้งหลาย พี่ที่ทำงาน พี่ที่รักเรา พี่ที่ดีกับเราเปรียบเสมือนบุคคลในครอบครัวที่เราเคยดูแคลนเข้าไป พยายามพูดคุยโดยเฉพาะในเดือนนี้ คุณพยายามอยากจะสานสัมพันธ์ทุกอย่างให้มันกลับมาดีเหมือนเดิม แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่เมื่อก่อนคุณเป็นคนเจ้าเล่ห์พอสมควรนะใช้คำนี้เป็นคนเจ้าเล่ห์เหลี่ยมเยอะเหลี่ยมจัด มันเลยทำให้คนที่คุณกำลังจะไปสมานฉันท์ด้วยคนที่คุณเคยไม่ดีกับเขาเคยร้ายกับเขาและพยายามไปดีกับเขาเนี่ย เขาคิดไง มึงมาดีป่ะวะ <laughs> นึกออกวะ แล้วกูต้องทำยังไงกูต้องเชื่อมึงไหมทุกคนแม่งคิดแบบเดียวกันหมด เฮ้ยมันไม่แย่ทุกคนเคยอยู่ในจุดนี้ ดังนั้นมาดูกันจะแก้ไขอย่างไรให้ชีวิตดีขึ้น อย่างนี้นะ จะแก้ไขอย่างไรให้ชีวิตดีขึ้น ไพ่บอกว่า เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ซะ เป็นคนที่พูดจริงทำจริงนะ และหัดรับผิดชอบต่อคำพูดและการกระทำของตัวเองด้วยไม่ต้องโบยแล้วต่อไปเนี้ย ความใจร้อนไม่ได้ช่วยอะไร อย่าไปยึดติดกับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วก็คือว่า คุณฟังนะ ใครที่เขาเคยดีกับเราเขารักเรา และคุณเคยทำให้คนเหล่านี้ผลักออกจากตัวด้วยตัวคุณเองแล้วมันหายไปจากเราในชีวิตตอนนี้ใช่ไหมคะ ไม่ต้องไปง้องอนใครทองแท้ต้องไม่แพ้ไฟ ปรับปรุงตัวเองทำตัวเองให้ดีขึ้นมา ปากกับใจให้ตรงกัน เป็นคนที่ชัดถ้อยชัดคำ ไม่ต้องคิดว่ามันผิดอะไรไปมากกว่านี้ผิดคือผิดยอมรับความจริง ขอโทษไม่ได้ก็ไม่ต้องขอโทษ เปิ้ลพูดเลย อภัยให้ใครไม่ได้ก็ไม่ต้องให้อภัย สิ่งที่ทำได้ดีคือทำตัวเองให้ดีที่สุด เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่เพื่อตัวเอง เพราะเคยเป็นคนไม่ดีมาแล้วดังนั้นการเป็นคนที่ดีขึ้น การเป็นคนที่ชัดถ้อยชัดคำแต่มีสติมากขึ้น เราเรียนรู้มาแล้วจากอดีตว่าเป็นคนอย่างนั้นแม่งไม่มีใครอยากคบ ไม่มีใครอยากคบไม่เป็นไรคุณคบตัวเองซะรักตัวเองให้มากที่สุด จงเป็นหมาป่าที่เดียวดายที่ยืนและเดินอยู่บนป่าที่ไม่เหลือใครไม่มีใครตรงนี้และสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ สร้างจากโลกมายาที่คุณได้คิดและจินตนาการ สร้างมันขึ้นมาใหม่พร้อมพลัง ที่คุณเท่านั้นที่เรียนรู้แล้วแล้วจะไม่ทำมันอีก แล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างแล้วดูซิเมื่อคุณทำเช่นนี้แล้วชีวิตจะเป็นยังไงโหให้ตายเธอเธอ เธอจะเนรมิตได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เฮ้ยมันง่ายขนาดเลยแบบมันง่ายแต่มันใช้เวลา เปิ้ลเป็นคนหนึ่งที่เคยพลาดมาเปิ้ลโคตรเข้าใจในเรื่องนี้เลย เวลาเราเป็นคนไม่น่ารักและพอเรากลับปรับปรุงตัว จะไปขอร้องให้ใครเขามองเราน่ารักไม่มีทาง ทำตัวเองให้ดีก่อนรักตัวเองให้เป็น เข้าใจโลกเข้าใจตัวเอง รับรู้ถึงลมหายใจแค่เข้าออก ดังนั้นแปลว่า จงเรียนรู้กับเหตุการณ์ที่แม่งผ่านมาให้ได้ ฟังให้มากกว่าพูด และพยายามเข้าใจที่เราเป็น ดังนั้นเมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจตัวเองมากพอคุณจะไม่สนใจใครเว้ยตรงไหนปะใครที่เข้ามาไม่ดี คุณก็จะไม่รู้สึก แต่ใครที่เขาเข้ามาดี คุณจะรู้สึกว่าเขาดีเราต้องเก็บมิตรเอาไว้ ดังนั้นคุณจะกลายเป็นคนที่โคตรฉลาด เหลี่ยมมีนะ แต่ไม่ใช่ เจ๋งมาก จงทำตัวให้มันสดใสหน่อยกับโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่มันตึงและเครียดเสมอไป จะปรับปรุงตัวทั้งทีจะเปลี่ยนใหม่ทั้งที มันใช้ระยะเวลาค่ะและปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง เปิ้ลเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้โคตรสั่นสะเทือนเลย คุณรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วกูต้องไปง้องอนใครให้ชีวิตกูดีหรือเปล่าก็บอกแล้วว่าไม่ต้อง ทำตัวเองให้ดีเชื่อมั่นในตัวเองและมั่นใจในหนทางที่เดินจงเป็นหมาป่าที่เดียวดาย พร้อมรับฟังคำติชมเพื่อพัฒนา พร้อมที่จะลุกขึ้นเดินเอง เพื่อความมั่นมั่นและองอาจของตัวเอง นับจากนี้ขอถามไพ่เลยมา เมื่อเขาไปสู่ประสิทธิภาพและประสิทธิผลด้วยใจที่ตั้งรับและตั้งมั่นและพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง โชคดีอันใดที่เกิดขึ้นกับเขาบ้างคะ ความสำเร็จ ในหน้าที่การงานสร้างตัวเองใหม่จากเพื่อนจ๋า เสน่ห์แห่งการดึงดูด พุทธมิตรสหายทุกคน ดีมาก และจะมีความสุขความสำเร็จในชีวิตแม่งเข้ามาเพราะมันมีความสุขก่อน มันมีความสุขจึงมีความสำเร็จและคุณจะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวได้อีกรอบใครตกอับใครโชคไม่ดีเดี๋ยวได้ดีแน่ต้องฟังให้จบคลิปนะคะคลิปนี้ยาวจริงๆบอกเลย เอาล่ะ ลงเอยด้วยความโชคดีไม่มีเงื่อนไขไม่มีกรณียกเว้นคุณจะโคตรโชคดีเพราะอะไรรู้วะคุณฟังนะ คนที่เคยผิดพลาดมา ผิดและแก้ไข ถือว่าดี ผิดและยอมรับถือว่าดีแต่เราไม่จำเป็นที่ต้องไปกราบการใครนะคะ ในเรื่องราวที่มันผ่านมาแล้ว ถ้ามันกราบไม่ได้ไม่ต้องกราบกราบและให้อภัยตัวเองซะกับสิ่งที่แม่งเคยเกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่แล้วคุณจะพบกับประสบการณ์ชีวิตที่โลกแม่งเนรมิตได้ เพราะเปิ้ลเคยเป็นคนหนึ่งค่ะ คนที่ มักจะ ชอบคนพูดหวานๆใครพูดไม่ดี มันไม่ดีหรอกมันไม่จริงใจ ใครพูดหวานนะกูกูชอบมากเลยแต่สุดท้ายแล้ว คนพูดหวานๆทำร้ายกูทุกคนเลย ดังนั้นลองดูนะคะ โลกก็ไม่ได้ใจร้ายกับเรา ดังนั้นเราต้องรู้ทันโลก เข้าใจโลก และสิ่งที่สำคัญคุณต้องเข้าใจหัวใจความคิดและความรู้สึกของตัวเองค่ะ ใครอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เปิ้ลมีคอร์สแบบนี้ให้นะคะ คุณสามารถมาลงได้ แค่วันนี้วันเดียว วันที่เจ็ดไม่เกินวันที่เจ็ด มานะ จัดเลยค่ะ ดีที่สุดเยี่ยมมาก